วิฆเนศราชายะ เศียรพระพิฆเนศรุ่นประทานพร จะมีรูปลักษณ์เป็นองค์พระพิฆเนศทรงมงกุฎยอดราชายะ เป็นการประทานพรให้เกิดผลสำเร็จและสมหวังดังปรารถนาได้รวดเร็วที่สุดค่ะ พรอันใดหากไม่เกินบุญวาสนา ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว หรือสุขภาพ องค์ท่านย่อมประทานพรให้แก่ลูกหลานทุกคนแน่นอนค่ะ เศียรพระพิฆเนศรุ่นคชาบารมี จะมีลักษณะเป็นองค์พระพิฆเนศทรงมงกุฎยอดน้ำเต้าพระอิศวรที่เป็นมหาเทพสูงสุด สื่อถึงอำนาจบารมี เกียรติยศเหนือคู่แข่ง นอกจากเสริมบารมีแล้วยังให้ทรัพย์มาก เหมาะอย่างยิ่งกับผู้บริหารเจ้าของกิจการ จะทำธุรกิจ หน้าที่การงานอะไรก็ประสบความสำเร็จเสมอค่ะ ศรีสุขพระคเนศวร พระพิฆเนศรุ่นเสวยสุข จะมีลักษณะเป็นองค์พระพิฆเนศทรงมงกุฎยอดเทวาลัย ลักษณะอ้วนท้วนอิ่มบุญ สื่อถึงความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พร้อมด้วยโชคลาภวาสนา ความมั่งคั่ง เหลือกินเหลือใช้ค่ะ